สวัสดีค่ะเด็กๆ ภาษาไทยวันนี้คุณครูเมย์จะพามาอ่านนะคะ นิทานเรื่อง ไปโรงเรียนค่ะ เห็นไหมเอ่ย วันนี้เราจะมาอ่านบทที่ห้านะคะ ไปโรงเรียน เด็กๆ เวลาอ่านเด็กๆ ดูเจ้าปลาวาฬตัวนี้นะคะ คุณครูจะใช้เจ้าปลาวาฬตัวนี้เนี่ย พาเด็กๆอ่านหนังสือในวันนี้นะคะ เด็กๆดูตามเจ้าปลาวาฬตัวนี้ไปทีละตัวนะคะ เด็กๆจะได้อ่านตามคุณครูได้รู้เรื่องนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ไปโรงเรียนบทที่ห้านะคะอ่าเด็กคนนี้เดี๋ยวเรามาดูรูปกันก่อนเลย เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ใส่ชุดอะไรคะ ใส่ชุดนักเรียนใช่ไหมคะ เขากำลังจะไป โรงเรียนแน่ๆเลย นี่เห็นไหม เขาใส่ชุด เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วเจ้าช้างตัวนี้นะคะก็คือ ชื่ออะไรเอ่ย ใบอะไร ตัวนี้คือใบบัวนะคะ ส่วนตัวสีฟ้านี้คือใบโบกนะคะ เห็นไหมคะว่าที่คอเนี่ย ที่คอเขาจะมีอะไรห้อยอยู่เอ่ย อ่า มีประมีกระพวนกับกระดึงนะคะ ส่วนอันนี้เจ้าใบบัวก็ถือกระเป๋า ส่วนเจ้าใบโบกก็ถือปิ่นโต เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพวกเขาเนี่ยจะไปโรงเรียนแล้วมันมีเรื่องสนุกสนานอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่องนะคะ ให้เด็กๆนะคะดูรู้จักคำนำเรื่องในหน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ รู้จักคำนำเรื่อง เดี๋ยวเด็กๆค่อยๆอ่านตามคุณครูไปทีละคำนะคะ รู้จักคำ นำเรื่อง เข้า ขอเอาเขาไม่โทเข้า หิ้ว หออิวอหิวไม่โทหิ้ว เรียน รอเอียนอเรียน ปิ่นโต ปออินอปินไม่เอกปิ่น ตอโอโต ปิ่นโต กระเป๋า กอรออะกระ ปอเอาเปาไม่จัตวาเป๋า กระเป๋า โรงเรียน รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียน หน้า ก็คือใบหน้าเนี่ยนะคะ หน้า หอ นอ อาหนาไม่โทหน้า หนังสือ หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือ โบกมือ บอโอกอโบก มออือมือ โบกมือ ต่อ ตออตอไม่เอกต่อ น้อย นออยอน้อยไม่โท น้อย ส่งเสียง สอโองอส่งไม่เอกส่ง สอเอียงอเสียง ส่งเสียง เอิกเอิก อเอกอเอิกไม่ตรีเอิก อเอกอเอิกไม่ตรีเอิก เอิกเอิก อ่าเด็กๆก็รู้จักคำนำเรื่องในก่อนเรียนไปแล้วนะคะ เด็กๆจะได้อ่านเนื้อเรื่องต่อไปได้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องกันนะคะ ว่าความสนุกสนานในวันไปโรงเรียนของภูผาเนี่ยจะเป็นอย่างไร เด็กๆดูและออกเสียงตามคุณครูนะคะ ไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ใบโบกใบบัวเดินตาม ใบโบกหิ้วปิ่นโต ส่งเสียงร้องเอิกเอิก กระดึงดังโป๊กโป๊ก ใบบัวหิ้วกระเป๋า ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก กระพรวนดังกรุ๋งกริ๋ง จากที่นักเรียนได้อ่านไปนะคะ เขาบอกว่าภูผาเดินยังไงคะ ภูผาเดินนำหน้าใบโบกใบบัวนะคะ ใบโบกใบบัวเนี่ยเดินตามภูผา แล้วใบโบกใบโบกเจ้าตัวนี้ค่ะ ใบโบกหิ้วอะไรคะ หิ้วปิ่นโตนะคะ แล้วใบโบกร้องเสียงเป็นยังไงเอ่ย ร้องเสียงเอิกเอิกนะคะ ที่คอของใบโบกนะคะ จะห้อยเจ้าสิ่งนี้นะคะ เรียกว่ากระดึง กระดึงนะคะ เนี่ยที่อยู่ที่คอของเจ้าใบโบกนะคะ คือกระดึง เสียงกระดึงเวลามันร้องเสียงดัง เมื่อช้างเดินนะคะ เจ้ากระดึงนี้ก็จะขยับตามนะคะ ทำให้ส่งเสียงออกมา เสียงดัง โป๊กเป๊กนะคะ โป๊กเป๊ก กระดึงของใบโบกนะคะ จะดังโป๊กเป๊ก แล้วเวลาใบโบกร้องใบโบกก็จะร้องเอิกเอิกนะคะ ส่วนใบบัวนะคะ นี่ใบบัวตัวสีส้มนี้นะคะ ใบบัวเนี่ยเขาหิ้วอะไรให้ภูผาคะ หิ้วกระเป๋าถูกต้องค่ะ เขาหิ้วกระเป๋าให้ภูผานะ แล้วเวลาเขาส่งเสียงร้องเนี่ย คุณใบบัวนะคะ เขาก็จะร้องแอ๊กแอ๊กนะคะ ที่คอของใบบัวนี่นะคะ ที่คอของใบบัวจะมีลูกกลมๆแบบนี้นะคะ เรียกว่ากระพรวน กระพรวนนะคะ เสียงกระพรวนของใบบัวนะคะ จะดังกรุงกริ๋งกรุงกริ๋งนะคะ ส่วนเสียงกระดึงของใบโบกจะดังโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กนะคะ ให้เด็กๆจำไว้ให้ดีนะว่าคนไหนคล้องกระดึง คนไหนคล้องกระพรวนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลย อ่าทำไมภาพนี้ใบโบกถึงโบกมือให้ เอ้ย ภูผาโบกมือให้ใบโบกใบบัวนะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะคะ ภูผาพาใบโบกใบบัวไปโรงเรียน พอถึงโรงเรียนลูกช้าง ใบโบก ยื่นปิ่นโตให้ภูผา ใบบัว ยื่นกระเป๋าให้ภูผา ช้างน้อยโบกหูให้ภูผา ภูผาโบกมือให้ช้างน้อย ช้างน้อยเดินเข้าโรงเรียนลูกช้าง ภูผาเดินต่อไปที่โรงเรียนของภูผา ไปเรียนหนังสือ อ่าภาพนี้นะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าใบบกใบบัวเนี่ยไม่ได้ไปส่งภูผาไปโรงเรียนนะคะแต่กลายเป็นว่าภูผาเนี่ยมาส่งเจ้าน้องช้างสองตัวเนี่ยมาโรงเรียนของลูกช้างนะคะ เจ้าสองตัวนี้ก็ดูสิทำหน้าทำตานะคะเหมือนไม่อยากให้ภูผาไปเลยนะคะอ่าเขาบอกว่าภูผาเนี่ยก็เดินมาส่ง เจ้าช้างสองตัวนี้มาที่โรงเรียนลูกช้างใช่ไหมคะมาโรงเรียนลูกช้างแล้วพอมาถึงโรงเรียนนะคะใบโบกที่ถือปิ่นโตก็ยื่นปิ่นโตให้กับภูผาใบบัวก็ยื่นกระเป๋าให้ภูผานะคะช้างน้อยก็ บายบายภูผาด้วยการโบกอะไรโบกหูให้ภูผานะคะแล้วภูผาก็โบกมือบายบายช้างน้อยช้างน้อยก็เดินเข้าโรงเรียนลูกช้างไปส่วนภูผานะคะก็เดินต่อไปไปที่โรงเรียนของภูผาเองเพื่อไปเรียนหนังสือนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องไปโรงเรียนวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกันวันนี้พี่ปาวานไปแล้วนะคะ